พระกาฬหน้าทอง บทที่ 16 แพทย์ประหลาดล้ำ เพ้งซาแซ่วิ่งตะบึงมาประหลาดคราบเหงื่อบนใบหน้ากล่าวร้อนลุ่ม น้องเราอาการบาดเจ็บของท่านเป็นอย่างไรหรือ ลิงจุนอ้วฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า นับว่าหนักหนามิน้อย เพ้งเฮียเล่า เพ้งซาแซ่ไม่เหลือแปลบาดแผลบนร่างตัวเองเหวี่ยงอาวุธลงกับพื้นตรวจดูอาการเล้งจุนอ้วตลบหนึ่งร้องโพงอย่างตื่นตระหนก สวรรค์เป็นพยานตัวทั้งร่างท่านแทบไม่มีผิวกายสมบูรณ์ตราบที่นี้อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองรกร้างไร้แพทย์พยาบาลแล้วนี่จะทำอย่างไรหรือ เล้งจุนอ้วกล่าวว่าเขาเจ้ายังกล้ำกลืนรับได้เพียงเฮียรบกวนท่านไปตรวจดูโกเนียด้วย ถังเกียบผุดลุกขึ้นตั้งแต่แรกยืนเสื่องซึมเศร้าตลอดเวลา เพียงซาแซ่เงยหน้าขึ้นจับจ้องมองนางกล่าวว่า ถังโกเนียปลอดภัยดีกระมังถังเกียบสถานตื่นจากผวังผู้ศีรษะรับกล่าวเสียงสั่นเครือเว้งใต้เฮียเป็นอย่างไรหรือ อาการบาดเจ็บสาหัสยิ่งต้องรักษาพยาบาลโดยรีบด่วน ถังเกียบหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงกว่าตาม มารอบข้างอย่างประวัติหล่นหลานกล่าวว่า ในที่รกร้างเปล่าเปลี่ยวเช่นนี้จะสอบพบแพทย์พยาบาลได้อย่างไรหรือ เอ่ยถึงตอนนี้สองตาถึงกับเอ่อคลอด้วยหยาดน้ำวิงวอนว่า เพียงใต้เฮียบท่านต้องครุ่นคิดหาหนทางช่วยเหลือด้วยเพียงสาแซ่กล่าวหัวเราะลุ่ม ย่อมแน่นอน เล็งจุนอ้วพขยับเคลื่อนกายอย่างลำบากยากเย็นยิ่งกระหนึ่งกลับกระทบกระทั่งถูกบาดแผลจนร่างสั่นระลิกเพ่งสาแซ่รีบกล่าวว่าท่านพอขยับเคลื่อนกายปากแผลจะหลั่งโลหิต ขยี้เท้าและเอ่ยสืบต่อเยี่ยงนี้เถิดน้องเราไปพักผ่อนที่เชิงเนินให้ถังโกเนี้ยดูแลท่าน เราจะควบกลับม้าเร็วเข้าเมืองน้อยเบื้องหน้าเชื้อเชิญแพทย์มาสักคนหนึ่ง เล้งจุนอ้วฝืนยิ้มกล่าวว่า กราครั้งนี้เหน็ดเหนื่อยเป็นพิเศษต้องรบกวนเพ้งเฮียแล้วเพ้งซาแซ่ถึงตากล่าวว่า หลายเวลาขณะนี้ยังกล่าวเกรงอกเกรงใจยายกัน พลางหนีบร่างเล้งจุนอ้วขึ้นสาวเท้าไปยังเชิงเนินไกลว่า ท่านยอดเยี่ยมจริงๆทั้งที่รับบาดเจ็บสาหัสปานี้ยังสามารถข่มขู่ขวัญเดรัจฉานสมาคมตัวเหล็กล่าถอยไปได้ เล้งจุนอ้วรอจนเพ่งซาแซ่วางร่างตนลงบนเนินดิน ที่งอกเงยด้วยหญ้าแห้งค่อยกล่าวว่า นั่นเป็นเพราะพวกมันก็รับบาดเจ็บบอบช้ำหญ้าหาหารสืบต่อมิเช่นนั้นไหนเลยยินยอมล่าถอยในลักษณะนี้หรือ ถังเกียบสุดนั่งลงที่ข้างกายเล้งจุนอ้วใช้ผ้าแพร เช็ดคราบเหงื่อบนใบหน้าฝ่ายตรงข้ามอย่างแผ่วเบากล่าวเสียงนุ่มนวลเล้งใต้เฮียบท่านอย่าได้กล่าวมากความเพื่อไม่กระทบกระเทือนถูกบาดแผล เพ่งซาแซ่สายหน้ากล่าวว่า นี่นับว่าบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายจริงๆหากแม้เจ้าบัดซบชิ่งเกียงบุกเข้ามาเสี่ยงชีวิตผลสุดท้ายคงเลวร้ายสุดคาดคิด เล้งจุนอ้วระบายลมหายใจกล่าวว่า เมื่อครู่อินทรีเหินฟ้าเห็นข้าเจ้าอย่างคำนวณความเคลื่อนไหวของโก้งวนออกสำนึกว่าข้าเจ้ามีสมาธิแน่วแน่แฝงพลังซ่อนเร้นดังนั้นเกรงชิ่งเกียงพลาดพลั้งเสียทีทัดทานห้ามปรามมันไว้ เพ่งซาแซ่ขยับเขยื่อนริมฝีปากไม้กล่าวกระไหลทั้งเก็บชิงกล่าวว่า เพ่งใต้เฮียบท่านโปรดไปเชื้อเชิญแพทย์มาเร็วกว่านี้ได้หรือไม่ เพ่งซาแซ่หัวเราะออกมากล่าวว่าตกลงเราจะไปในบัดดลท่านก็ดูแลน้องแซ่เร้งด้วย พางพิกายขึ้นบนหลังม้ากระตุกบะเหียนควบตะบึงจากไป เสียงฝีเท้าม้าค่อยๆห่างหายทุกขณะท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มลงปรากฏเกล็ดหิมะโปรยปลายร่างผู้เป็นยามสนธยาอีกวันหนึ่ง เล้งจุนอ้วปลิ้มตาลงพักผ่อนตนหลังจากหลังโลหิตจำนวนมากสร้างความเหน็ดเหนื่อยอิดโรยอย่างใหญ่หลวงโครงกระดูกทั่วทั้งร่างคล้ายจะสหักสลายปวดระบมราวไม่มีที่ใดเป็นของตนเอง ลมเหนือกระโชกหนาวเหน็บพระสุธานกว้างใหญ่มืดครึ้มเลือนสลัววิเวกวังเวงกลายป่านนั้นเฉกเช่กับจิตใจเล้งจุนอ้วตอนนี้ที่เคลิบเคลิ้มเลอะเลือนจนแทบหลุดลอยจากร่าง รู้สึกคล้ายมีคนเรียกหาตนกระแสเสียงดังมาจากสุดแสนไกล แต่ก็คล้ายพร่ำเรียกอยู่ข้างหูนั่นเป็นใครปัญญารักแชร์หรือ นางอำลาโลกนี้ไปแล้วชัดๆแต่ทว่าเสียงเรียกหานี้ไฉนอ่อนโยนนุ่มนวลแฝงไมตรีลึกซึ้งเฉกเช่นกับตอนที่แชร์พร่ำพรอดอยู่ข้างหมอนไม่ผิดเพี้ยน ตนอยู่ร่วมกับแชร์ปีเศษช่วงเวลานั้นคล้ายกับชั้นสั้นกระไลป่านนั้น เพียงหลงเหลือแต่ความหลังอันเจ็บปวดรวดร้าวให้หวนคำนึงถึงบัดนี้คนในฝันคล้ายหวนกลับคืนมาอีก เสียงพร่ำเรียกนั้นกำลังเคลื่อนใกล้เข้ามา ประชิดใกล้จนแทบสูดได้กลิ่นหอมหวนจะลงใจเล้งใต้เฮียบ บาดแผลบนร่างกายเล้งจุนอ้วพันสารกระตุกคราหนึ่งทำให้สติสัมปชัญญะแจ่มใสขึ้นเปิดเปลือกตาขึ้นอย่างยากเย็น แลเห็นถังเกียบโน้มหน้าเข้าใกล้มาคล้ายกางกั้นด้วยหมอกเบาบางชั้นหนึ่งใช่แล้วผู้ที่ส่งเสียงก็เรียกหาเมื่อครู่หาใช่แฉที่อำลาจากโลกไม่หากแต่เป็นถังเกียบโดยดีอันบริสุทธิ์อ่อนแอนางนี้เล้งจุนอ้วกล่าวเสียงแหบแห้งมีเรื่องใดหรือถังเกียบกล่าวขุยเขินเล้งไต้เฮียบเมื่อครู่กำลังเรียกหาผู้ใดหรือเล้งจุนอ้วทวนคำอย่างมึนงงเขาเจ้าเรียกหาผู้ใดหรือถังเกียบยื่นมือมาจัดแจงปกเสื้อให้กับเล้งจุนอ้วลมให้ใจอันอบอุ่นหอมหวนของนางป่วยพุ่งถูกเล้งจุนอ้วได้ยินนางกล่าวเสียงแผ่วเบาว่าเมื่อครู่ท่านพร่ำเรียกแต่นามสองคำคล้ายเป็นนามของอิสตรีนางหนึ่งกระนั้นหรือถังเกียบปุบปอกกำลังขวัญกล่าวว่าข้าเจ้ารับทราบได้หรือไม่ว่านางเป็นใคร เล้งจุนอ้วนกล่าวเลื่อนลอย ท่านยังไม่ได้บอกต่อข้าเจ้าว่าเมื่อครู่ข้าเจ้าเรียกหานามสองคำใด ท่านเรียกหาแต่นามแช่แช่ เล้งจุนอ้วเบือนหน้าไปอีกทิศทางหนึ่งสอดคำขึ้น นั่นเป็นพัญญาเราถังเกียบงานวูบจากนั้นก็ศีรษะลงกล่าวเสียงอ้อยอิงท่านคำนึงถึงนางตลอดเวลากระมังเขาเจ้าไม่อาจลืมเลือนนางถังเกียบกล่าวเบาๆว่า นามของนางไพเราะนัก ในความคาดคิดเขาเจ้านางต้องเป็นกุลสตรีอันอ่อนโยนนุ่มนวลนางนับว่ามีวาสนานัก เล้งจุนอ้วสอดขามขึ้น วาสนาหรือ ถังเกียบรีบอธิบายว่าเขาเจ้าไม่ได้หมายถึงชะตากรรมของนางหากแต่หมายความว่านางมีสามีเยี่ยงท่านนับเป็นวาสนายิ่ง เล้งจุนอ้วเบิร์หน้ามากล่าวว่า สามีผู้หนึ่งไม่อาจพิทักษ์คุ้มครองภรรยาของตนนับเป็นแบบฉบับของสามีที่ควรคู่กับการยกย่องชมเชยหรือ ท่านย่อมไม่ทราบว่าชั่วชีวิตคนผู้นั้น ตกอยู่ท่ามกลางความเสียใจ และเจ็บปวดรวดร้าวตลอดกาล ถังเกียบยื่นมือออกลูบไล้หน้าผากร้อนผาของเล้งจุนอ้วมือของนางเย็นเฉียบคล้ายหินอ่อนก้อนหนึ่งแผ่สร้างความเย็นเยียบถึงก้นบึ้งหัวใจเล้งจุนอ้วนางจับจ้องมองใบหน้าซีขาว เหน็ดเหนื่อยอิดโรยแฝงแววหม่นหมองตรมต่อของฝ่ายตรงข้ามกล่าวว่า เล้งใต้เฮียหาแม่ท่านสามารถล้างแค้นให้กับภรรยาท่านไม่ทราบกำหนดอนาคตภายหน้าอย่างไรท่านปรารถนามีชีวิตความเป็นอยู่เยี่ยงการก่อนหรือไม่ เล้งจุนอ้วเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ข้าเจ้ายังไม่ได้คิดถึงความนี้การสร้างสรรค์อนาคตใหม่พึงมีคุณสมบัติเพียบพร้อมอยู่หลายด้าน สำหรับกระถางเกียบนางกล่าวว่าจะออกมาชัดแจ้งแล้วตอนนี้นางย่อมไม่อาจบ่งบอกต่อเล้งจุนอ้วอย่างตรงๆว่า นางยินยอมอยู่ร่วมกับฝ่ายตรงข้าม เล้งจุนอ้วย่อมล่วงรู้ซึ้งถึงจิตเจตนาของอิสตรีที่ผ่านพบกันโดยบังเอิญดังนี้ เพียงแต่ข้ออาฆาตอันสลักฝังใจรบเร้าประสาทความรู้สึกของตนตลอดเวลาปัญญารักยังนอนตาไม่หลับวิถีทางข้างหน้าสุดอย่างคาดสนทนาถึงอนาคตในตอนนี้ออกจะเร็วกว่าเหตุไป พร้อมกันนั้นโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญยังหลอกหลอนจิตสำนึกของตน จะให้ตนรับไมตรีที่ทอดมาอีกประการหนึ่งได้อย่างไร แววเสียงถังเกียบกระทบโสดว่า เล้งใต้เฮียบครุ่นคิดอันใดหรือเล้งจุนอ้วกล่าวแช่มช้า เขาเจ้าคิดว่าประสบการณ์ของผู้คนพิสดารล้ำกระไรปานนั้น พวกเราความจริงอยู่คนละทิศละทางกลับพบพาและรู้จักมักคุ้นกันเพียงแต่อนาคตการเป็นฉันใดสุดที่อย่างคำนวณได้ ถังเกียบไม่ทราบสมควรกล่าวอะไรเนิ่นนานให้หลังจึงกล่าวท่านหลังจากรักษาบาดเจ็บจะออกสืบเสาะสี่จอมทมิฬนั้นหรือ มิผิดม่านแม้ต้องติดตามถึงขอบฟ้าเขาเขียวเจ้าก็ต้องสืบเสาะมันประดานั้นจนพบถังเกียบกล่าวหดหู่เล้งใต้เฮียผาเข้าเจ้าอยู่ร่วมกับท่านรังแต่เพิ่มพูนความยุ่งยากลำบากไม่อาจช่วยเหลือท่านอย่างไรได้รอจนท่านทุเลาจากอาการบาดเจ็บเขาเจ้าสมควรแยกจากไป เล้งจุนอ้วสถานหวั่นไหวโดยไร้สาเหตุถามโพร่งว่า ท่านคิดไปที่ใดหรือถังเก็บก้มศีรษะต่ำซุ้มเสียงสั่นสะท้านเล็กน้อยกล่าวว่า พระสุธาเบื้องว่างไพศาลสามารถบรรลุถึงที่ใดก็พำนักในที่นั้น เล้งจุนอ้วมาเกิดความเวิ้งว้างหดหู่ราวกับกำลังสูญเสียสิ่งใดร้องโพร่งอย่างลืมตัวว่าไม่อนุญาตท่านไป ถังเกียบเงยหน้าขึ้นสีหน้าปรากฏแววตื่นเต้นตระหนกวูบหนึ่งจากนั้นปรากฏแววปิติลิงโลดขึ้นอย่างไม่อาจข่มกั้น จิตใจนางตอนนี้เปี่ยมความปลาบปลื้มประโลมใจอย่างน้อยแสดงว่าบุรุษหนุ่มเบื้องหน้านี้หาใช่มีจิตใจแข็งกระด้างปานเหล็กไหลไม่ ถังเกียบจับจ้องมองเล้งจุนอ้วสองข้างแก้มแดงฉานสดใสกล่าวว่าท่านว่ากระไรหรือเล้งจุนอ้วเน้นเสียงว่า ไม่อนุญาตท่านไป ถังเกียบโผศีรษะรับกลางพุ่งพ่าน นอกจากท่านชิงชังรังเกียจข้าเจ้าสละทอดทิ้งข้าเจ้ามิเช่นนั้นข้าเจ้าจะไม่ผลาจากประเด็ดขาด เล้งจุนอ้วไม่กล่าวกระไรต่อทั้งร่างอ่อนและถวยนอนเหยียดยาวกับพื้นถังเกียบพันสถานจากความเคลิ้มเคลิ้มดื่มด่ำกล่าวอย่างประหวั่นลนลาน เล้งไต้เฮียเป็นใดแล้วหรือเล้งจุ้วไม่ทันตอบคำที่ไกลตาประเกิดเสียงฝีเท้าม้าดังระรัวขึ้น ถังเกียบกวาดตามองทิศทางต้นเสียงโพล่งว่า เล้งใต้เฮียบคงเป็นเพ้งใต้เฮียบกลับมาแล้วเล้งจุ้วกล่าวเสียงแผ่วล้าไฉนมีม้าเพียงตัวเดียวหรือชั่วพริบตาเสียงฝีเท้าม้าเคลื่อนใกล้มาเห็นม้าพุ่งเพียงตัวหนึ่งห้อตะบึงดุจเหินบินจมูกมีควันขาวพวยพุ่งเป็นเส้นสายเท้าทั้งสี่ตะลุยตะบึงคนบนหลังม้ายังตวาดเร่งเร้าฟังจากกระแสเสียงจนจำออกว่าเป็นเพ้งซาแซ่จริงๆขณะห่างจากเชิงเนินที่เล้งจุนอ้วทอดกายอยู่3 วาเพ้งซาแซ่บนหลังม้าพลอยตัวขึ้นทะยานตรงมา และเห็นซ่องแขนเพ้งซาแซ่หนีบวัตถุดำมาเมื่อมสิ่งหนึ่ง ยามกระทันหันเห็นไม่ถนัดชัดตาว่าเป็นสิ่งใดถังเกียบยืดกายขึ้นม่ำร้องว่าเพ้งใต้เฮียบบ้านแม้เป็นฤดูหนาวเพ้งซาแซ่กับเหงื่อชุ่มโชกสมหน้ากลางร้อนรุ่มน้องแซ่เร่งเป็นอย่างไรหรือถังเกียบดาหน้าเข้าหาตอบว่า ดีที่อาการยังไม่เลวร้ายลงเพ่งซาแซ่ระบายลมหายใจยาวๆสลัดเหวี่ยงวัตถุในซอกแขนลงกับพื้น วัตถุนั้นพลันส่งเสียงร้องโอดโอยขึ้นมายามนี้ถังเกียบจึงเห็นชัดตาว่านั่นเป็นชายชราอายุ50เศษเข้าหน้าซูบซีดเหนือริมฝีปากไว้หนวดเดี่ยวผู้หนึ่งเล้งจุนอ้วบนพื้นดิ้นรนลุกขึ้นนั่งกล่าวว่าเพ่งเฮียเพ่งซาแซ่ก้าวยาวเข้าหาตัวอาการเล้งจุนอ้วค่อยคลายใจลงกล่าวว่า ช่างสร้างความร้อนรุ่มแก่เรานักในตัวเมืองข้างหน้ามีแพทย์บัดซบนี้เพียงคนเดียว กลับบ่ายเบี่ยงว่าท้องฟ้ามืดค่ำลงหิมะโปรยปลายพร่างพรู มิยอมออกจากบ้านมาตรวจอาการเรายังงามขุ่นแค้นจึงกล้ากุมเท้าบัดซบนี้ หยิบฉวยหีบยามันขึ้นมาเร่งรุกกลับมาตกลงใจว่าหากแม้มันสายก้าวหนึ่งน้องเราจบสิ้นชีวิตลงต้องประหารมันตายตามด้วย เล้งจุนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่าอย่าได้ข่มขู่ขวัญมันแล้วเพ่งสาแซ่หันกายมาปลดหีบไม้ใบหนึ่งลงจากหลังม้าถึงตากล่าวกับชายชราบนพื้นว่ารีบมาตรวจดูอาการน้องเราด้วย ชายชราดิ้นรนลุกขึ้นถังเกียบจึงถานเข้ามาประคับประคองมุ่งตรงมาอย่างเล้งจุนอัว ชายชราย่อกายลงยื่นมือแตะตรวจชีพจรเล้งจุนอัวชั่วครู่ให้หลังจึงกล่าวเสียงทุ้มหนัก เหียวเฮียผู้กล้าหาญอายุยาวเสียโลหิตมากไปชีพจรเต้นแผ่วล้าลงอาการบาดเจ็บสาหัสไม่น้อยหากไม่รักษาพยาบาลเกรงว่าคงเลวร้ายสุดคาดคิด เพ่งสาแซ่สึกปราดมากล่าวว่า ท่านสามารถรักษาพยาบาลหรือไม่ชายชรากลับตัดบทว่าจุดโคมไฟเถอะเล่าหูจึงสามารถตรวจอาการพอกทายา เพ่งสาแซ่อึ้งไปวูบจึงหันกายกลับชายชรากล่าวว่าในหีบยามีตะเกียงน้ำมันดวงหนึ่งเพียงตีหินเหล็กไฟก็จุดติดขึ้น เพ่งซาแซ่ส่อหาตะเกียงน้ำมันจากหีบยา ลงมือจุดขึ้นเปลวไฟพอสว่างวูบชายชราก็รื้อค้นขวดยาใหญ่น้อยและผ้าพันแผลจากหีบยากล่าวว่า มีน้ำสะอาดหรือไม่ ถังเกียบฉุกคิดถึงความนี้แต่แรกจึงปลดกระติกน้ำใบหนึ่งยื่นส่งให้ชายชราโผล่ศีรษะกล่าวว่าขอบคุณโกเนีย จากนั้นใช้ผ้าจุ่มน้ำสะอาดเช็ดบาดแผลเล้งจุนอ้วจากนั้นเปิดจุกเทตัวยาออกเริ่มรักษาการบาดเจ็บให้ เพ่งสาแซ่ยืนชมอยู่ด้านข้างเห็นชายชรารักษาพยาบาลอย่างหมกมุ่นจริงจัง จำต้องกล้ำกลืนวาจาไว้ ทางเกียบถือตะเกียงน้ำมันอำนวยแสงสว่างให้ท่ามกลางสายลมหนาวเหน็บหิมะโปรยปลายแสงตะเกียงริบหรี่ใกล้กับจะดับวูบทุกขณะจิตแสงไฟเลือนราง ส่องต้องใบหน้าชายชรากับถังเกียบเปรียบเทียบกันตัดกันอย่างรุนแรงเล้งจนอ้วกขบกรามกรอดกล้ามเกินความเจ็บปวดรวดร้าวปล่อยให้ชายชราจัดการตามเพอใจหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมในสุดชายชราก็พันบาดแผลแก่เล้งจนอ้วเสร็จสิ้นยื่นมือที่แปะเปื้อนคราบโลหิตทั้งคู่ออกทั้งเก็บเทน้ำในกระติกออกช้าล้างคราบโลหิตให้กับฝ่ายตรงข้ามเมื่อเช็ดล้างเสร็จสิ้นชายชราค่อยระบายลมหายใจกล่าวว่าบัดนี้นับว่ามีชีวิตรอดกลับคืนมาแล้วถังเกียบแย้มยิ้มแก่ชายชรากล่าวว่า ขอบพระคุณท่านผู้เฒ่าท่านเป็นคนดีงามจริงๆชายชราหัวเราะออกมา กล่าวว่าแล้วกันไปเถอะเล่าของความจริงไม่ได้ยึดวิชาแพทย์เป็นอาชีพเพียงแต่รักษาโรคภัยแก่คนไข้และแวกใกล้เคียงเท่านั้น ถังเกียบไม่กล่าวไกลต่ออีก ใช้ผ้าแพรเช็ดคราบเหงื่อแก่เล้งจนอ้วอย่างแผ่วเบานุ่มนวลเพ่งซาแซ่กล่าวถามว่า ท่านผู้เฒ่าเรียกว่าอะไรหรือ เราแซ่เรียกนามแป้กุยตาข้างเดียวของเพ่งซาแซ่พันกระจ่างวูบกล่าวว่า เรียกแป้สังมีความสัมพันธ์ใดกับท่านหรือชายชรางงงานวูบจึงกล่าว ท่านเอ๋ยอ้างถึงแป้สังใหญ่กันหรือ ตอบคำถามเรามาก่อน มันเป็นน้องชายร่วมสายโลหิตของเล่าหู เพ่งซาแซ่กล่าวอย่างกระตือรือร้น ที่แท้ท่านเป็นกกพี่ชายเรียกแป๊ชังนับว่าประจวบเหมาะบังเอิญจริงๆ ถังเกียรติพอฟังก็ทราบว่าเพ่งซาแซ่มีความสัมพันธ์กับน้องชายจอมแพทย์ผู้นี้จึงกล่าวคิดไม่ถึงน้องชายท่านก็เป็นชนชาวบุริมข้าพเจ้าพิศวงสงสัยแต่แรกว่าอากัปกิริยาของท่านไฉนผิดแผกจากสามัญชนคนธรรมดา เรียกแป๊กุ๋ยเหลือบตากล่าวว่า ตระกูลเรียกเราศึกษาตำรับตำรามาทุกรุ่นมิคาดแป๊ชังกลับพาตัวสู่ยุทธจักรใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางพยันตรายเราแม้เกลี้ยกล่อมตักเตือนมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนความตั้งใจ เพ่งซาแซ่กล่าวว่า เรียกแป๊ซังจิตใจเมตตาการุณช่วยเหลือผู้อ่อนแอเป็นแบบฉบับอันห้าวหาญในความเห็นของเรายังประเสริฐเลิศกว่าท่านมากนัก เมื่อหน้ามาอย่างเล้งจุนอ้วถามว่าน้องเราตอนนี้รู้สึกเป็นอย่างไรหรือเล้งจุนอ้วกล่าวอิดโรยปลอดโปร่งสบายขึ้นมากนักเพ่งซาแซ่ลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่า เราพบผ่านน้องชายมันหลายคราล่วงรู้ว่าเฒ่ากระดูกผุก่อนนี้เรียนรู้วิชาแพทย์ลึกล้ำคราครั้งนี้ต้องขูดรีดตัวยาเลอเล่อจากมันมาบ้าง เล้งจุนอ้วไม่เห็นพ้องด้วยกล่าวว่าถือกำเนิดเป็นผู้คนพึงเปิดเผยหมดจดไม่อาจกระทำเรื่องฝืนคุณธรรมเพ่งซาแซ่กล่าวยิ้มแย้ม เรื่องนี้มอบให้เราจัดการเองพางอบอุ้มเล้งจุนอ้วขึ้นวางลงบนอานม้าอย่างระมัดระวังถามเบาๆนั่งในบ้านของหรือไม่เล้งจุนอ้วขมวดคิ้วกล่าวว่ารู้สึกไม่สะดวกปลอดโปร่งเช่นปกติ ท่านก็สะกดกลั้นสักเล็กน้อยพวกเราจะเข้าเมืองในบัดดล เรียกแป้ขุยหยิบฉวยหยิบยาขึ้นจากพื้นร่ำร้องว่าเรารักษาพยาบาลเสร็จสิ้นท่านไฉนปล่อยให้เรารับลมหนาวอยู่ที่นี้อีกหรือ เพ่งซาแซ่พิ้วกายมาตะบกคว้าคอเสื้อเรียกแป๊กุยร่างมันลอยขึ้นจากพื้นแล้วรีลงบนหลังม้ากล่าวยิ้มแย้ม เราจะส่งท่านกลับไปในบัดดล พางยื่นมือข้างหนึ่งมาด้านหลังจูงมาเหวของม้าคู่ขาเล้งจุนอัวก้าวหย่อย่างสู่ตัวเมืองที่ไกลตา ทางเกียบขึ้นสู่หลังม้าอีกตัวหนึ่งควบตามติดอยู่ด้านหลัง ม่านวิกาเริ่มคลี่กลางอุณหภูมิลดต่ำลงอากาศหนาวเหน็บจับจิต เล้งจุนอ้วต้องใช้สองมือยึดจับอานม้าค่อยประคับประคองทรงกายมั่นเพ่งตาไปยังสุดแสนไกล